เรียบร้อยติดเบิดทุกหลอด สี่ดวง หกดวงทั้งไฟ อ่าตอกแตกทั้งไฟ ตัดหมอกทั้งไฟนี่ติดเบิดแล้วครับโอเคสวัสดีครับมื้อนี้ไพพ้นมีเทคนิคอ่าการเปลี่ยนหลอดไฟมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกคนอ่า ไอ ว่าเปลี่ยนแบบไหนเนี่ยหลอดไฟเนี่ยครับเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยนะไอของ Isuzu เนี่ยครับว่าเปลี่ยนแบบไหนอะซื้อ มันเป็นหลอดสิบสองโวลต์เนาะวะ นี่ครับหลอดไฟสี่สี่ซื้อมาเปลี่ยนเป็นหลอดไอ เอช เจ็ด สิบสองโวลต์เนี่ยครับสองขานะครับรุ่นนี้จะเป็นสองขามันจะมีสามขากับสองขาแต่รุ่นเนี่ยจะใส่ โกซิลีเนี่ยรุ่นเนี่ยของไอ้เนี่ยสิใส่ไฟสองขาครับสิเป็นแบบนี้แหละนี่ลักษณะอ่ะถอดเอามึงดูสามโวเอาหลอดให้เพิ่นเบิ่งนะ เออเพิ่นว่าจะจับหัวเทียนเด้อท่านจับปลายนี่ครับเป็นสองขาแบบนี้นี่ นี่แหละ พอดีหลอดมันขาดครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เบิ่ง นี่ครับวิธีเปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวโบ ถอดได้เลยครับมันจุกมันสิโยงเสีย อ่ะเดี๋ยวปลดจุกกันเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวโบมันปลดจุกให้ เดี๋ยวโบมันก็รถมาเห็ดเจียงเสียงนี่แหละอืม
ตัวมัน
อ่า นี่ครับจุกมันน่ะดึงออกมามึงดูเสียโบ อ่า
เอา
นี่ครับนี่คือจุกคนสร้างแม่กำลังเห็ดจี๊ดๆนี่มันจะมี กันน้ำนอนบ้านเนี่ยจุกกันน้ำมัน อ่าบัดนี้เสียโบถอดออกมามึงดูอ่านี่ครับ ปลดออกมานี่มีสายอ่ะดึงปลดออกมาครับ นี่อยู่ประมาณนี้ มันจะมีขาสำรองนอนบ่คือขายืนออกมาเนี่ยเขาต้องเอาหลอดเนี่ยมาเสียบใส่ขานี่อ่าลองถอดออกนู้นบ่เนี่ย นี่ครับถอดปึ๊กนี่คือหลอดมันขาดครับหลอดนี้มันขาดเราเปลี่ยนออก
อืม
อ่านี่ขาดแล้ว
ใส่ไม่รู้ดอก
อ่าใส่มันหลุดแล้วใส่งานมาโดนละสิบกว่าปี มาเปลี่ยนหลอดไหมหลอดนี่ก็ซื้อน้ำร้านค้าทั่วไปก็ได้ครับร้านขายอะไรนะซื้อมาอยู่ ร้อยห้าสิบบาทครับหลอดเนี่ยแต่ว่าก็แต่ละหมองอันสิซื้อขายบ่คือกันก็หาเบิ่ง น้ำศูนย์มันก็มีครับอืมแต่ศูนย์อาจสิ แพงกว่านี้จังน้อยอะไรประมาณนั้นล่ะแต่นี่ซื้อน้ำร้านค้า เอ่อหิมทางนั่นล่ะอืม มีขายอะไรยูสุ
ลองเดาเบิ่งกันน่ะ
เออนี่ใส่ขาด้วยครับนี่คือสวมขาเข้าไปแล้วมันเป็นขาต่อครับนี่สวมขาไปแล้วอ่ะ
อันนี้ไว้ข้างล่าง ตัวหนังสือมันจะมีตัวหนังสือมันอยู่
อ๋อมีตัวหนังสือตัวหนังสือที่เป็นข้างบนครับล็อกแล้วครับตัวล็อกตัวเดือยเนี่ยอ่า
อืม นี่ครับ
พอมันถอดปุ๊บเนาะเห็นบ่
อ่าโซ่ของ
อ่าสูบเข้าไปแต่ว่าเอาตัวหนังสือไว้ข้างบน
แม่นครับ
อ่าตัวว่ามีหนังสืออยู่ข้างล่างสังเกตง่ายๆแล้วว่า
สังเกตได้ง่ายเลย
จางโบแล้วว่า
เออเขาก็ไว้ไม่แค่
อืม
งุ่มแล้วสามชั่วโมงมันสิ
<laughs> โอ้เดียงกล่องยังไง
ปั๊บแปบเลย
นี่ เรียบร้อยครับใส่ไป ใส่เข้าไปแล้วมันก็สิเดือย อย่างที่เห็นนะครับมีตัวล็อกที่มีตัวดันเข้าไปล็อก งัดขาหน่อยครับมันจะมีเดือยล็อก
ดันเข้าไปคมลงจังหน่อย
เอ่อดันเข้าไปคมลงจังหน่อยแล้วว่าก็โอเคอ่ะมาเนี่ยใส่ปอกรูปอ่ะเนี่ย
ไปต่อครับ
ขั้นตอนต่อมาคือเอาปอกกับสายลอยที่หลังครับปอกกันน้ำนี่นะ อืม อืมใส่แล้วก็ซุบเข้าไปเลยเห็นมา
แม่นครับ
อืม
ตรวจเช็คให้ดี
ประกอบแล้วก็คือซุปปอกกันน้ำอย่างที่บอกนะ
ช่วงนี้ต้องเช็คให้ดีเพราะต้องหมุนซ้ายหมุนขวา
อืม เออต้องหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วว่าตัวปอกกันน้ำนะ
เพราะน้ำมันสิเข้า
พอขันว่าสั่นเดี๋ยวน้ำมันสิเข้า
น้ำมันเข้าไป
ถ้าน้ำเข้าแล้วมันสิเออมันสิเกิดการอากเอือกการช็อต
มันสิช็อต สปาร์ค
อืมนี่ครับ เรียบร้อยหมุนเขามันแน่นครับมันเป็นบอกเนอะนี่ ฮะ
ขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปคือลองไฟอ่ะถือ
ล้างมือ
ล้างมือสั่งโบ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวสิไปเปิดไฟเบิ้งจังหน่อยอืมว่าเรียบร้อยคือติดครับ หุง แกงจังปางเลยนี่ โอเค เรียบร้อย กับการใส่หลอดไฟครับนี่เด้อหลอดคันหาซื้อตามร้านทั่วไปกะ เอช เจ็ด สิบสองโวลต์ครับ นี่ห้าห้าสิบห้าวัตต์ท่านนี่ นี่แหละ เป็นหลอด สองขานะครับ บอกว่าก่อนจะเป็นสองขาบ่เป็นสามขาครับรุ่นเนี่ย ของโกซิลีดอ่ะ อืมเป็นหลอดสองขาครับหลอดข้างใน โอเคเรียบร้อย กับคลิปการ ใส่ หลอดไฟ ในวงโปรเจคเตอร์ครับเป็นหลอดใส่หลอด พอหลอดขาด โอเคแล้วเรียบร้อยติดเบิด สว่างสวยละ เรียบร้อยครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมี วิธีอย่างแน่ การ เล็กๆน้อยๆเป็นความรู้ครับเพื่อเกิดฉุกเฉินอ่า เปลี่ยนเองก็ได้ง่ายๆอ่า สไตล์แอบดังนี่แหละอืมคนสร้างแม่กำลังหันตู้รวยๆอยู่คนเดี๋ยวจะไปถ่ายทอดให้เบิ่งอีกทีนึง เออ